มาครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวโจ้คือเก่าครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ มาหาอยู่แนวกินมากินนำกันครับ มื้อนี้บ่าวโจ้ได้เมนูซุปหน่อไม้ครับ ซุปหน่อไม้กับทอดหมูครับ หมูแดดเดียวว่าซั่น หมูหวาน น่าจะเป็นหมูหวานครับ ผักเครื่องเคียงก็หลายๆ ครับ มีแตงโมมาครับ แตงโมสีแดงๆ หวานๆ หวานเจี๊ยบเลย มาลองคอครับ กินง่ายๆ มาครับ หาแนวอยู่แนวกินมากินนำกันครับ แซบๆ นำกัน บ่าวโจ้ขอลองน้ำก่อน มาครับ กินกันเลย ข้าวเหนียวครับ เลิกงานครับ เลิกงานมาถึงบ้าน ซุปหน่อไม้ มาครับ แซ่บครับ ได้เฮ็ดเองเด้อมื้อนี้ บ่ได้ซื้อครับ ไปเฮ็ดขาย แซ่บครับ แซ่บแซ่บ มะเขือก็หวานดีครับ หวานๆ กรอบๆ ข้างนอก หรือใบบัวบกครับ แม่นบ่ เพิ่นอาจจะเอิ้นใบบัวบกนะครับ ยากได้ล่ะ พันกับซุปหน่อไม้เข้ากันดีเด้อครับ ของคู่กันเลยล่ะ เกือบนัวๆ ครับ แซ่บหลาย แซ่บหลาย ส้มปลาไหล มันหมู เข้ากันดีครับ มันกับข้าวเหนียว ตุ้ยเข้าไปครับ คุยเลย หวาน อิ่มแล้วครับ อยู่แล้ว สมมาพาควรครับ ขอบคุณนะครับ คนที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโจ้นะครับเด้อ ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้ต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวโจ้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ